สวัสดีค่ะอันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว
แล้ว อ่ะ
ของ
นี
ของข่องขวัญจากปีใหม่นะคะ มาดูกันเลยอันแรกอันแรกอันนี้
อันเราลืม
รถรถของน้องปื้มอันนี้ป้าเป๊ปซี่ให้มานะคะ อันนี้
อันนี้พังแล้ว
รถ รถอะไรปื้ม
รถ
รถตำรวจของพี่เคป้าเป๊ปซี่ให้มาเป็นอันนี้นะคะ
บวช อันนี้ตำตำรวจตำรวจเหมือนกัน
ของพี่เคเป็นอันนี้นะคะ
เนาะ
เป็นกระเป๋ามิกกี้เมาส์นี่ กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้านะคะ
นี่เป็นบ้านกังหันนะคะ
สวยมากดู
สวยมากค่ะ
ด้วยเต็มตาสวยมาก นี่นะคะ
นี่สวยชมนี่มี
ต่อไปอีกอันหนึ่ง
เหมือนกันค่ะ
ป้าปุ๊กให้มานะคะ แม่ปุ๊กให้มาเนาะ <coughs> โชว์แม่ปุ๊กให้มา มาดูของพี่เค้กกันก่อนนะคะแม่ปุ๊กให้มาคือกังหันอันนี้ค่ะ
ก็มี
เป็นกระปุกออมสินนะคะนี่หยอดตรงนี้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 โอเคก็ตอนนี้ก็
ก็มี
มีตังอยู่ในนี้สามสิบบาทนะคะจะแงะก็แงะตรงนี้นะของพี่เค้กเป็นสีชมพูแล้วก็มีรูปคนอยู่ตรงนี้ด้วยกังหันตรงนี้นะคะก็ นี่ มันแข็งมากอะหลุดบ่อยมากดู แค่นี้ก็หลุดแล้วตรงนี้ก็ที่ เสียบนะคะ
มันหลุด
โอเคของปื้มของปื้มก็เป็นนะนี่ของ
มันหลุด มันหมุนดอกบ่อย
เห็นเปล่าของปื้มก็หลุดบ่อยมากของปื้มก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ปื้มให้ท่านผู้ชมดูสิ เค้กขอเวลาต่อก่อน
ขอเวลาต่ออีกก็ได้ทัน อันดา
ต่อยากมากอะโอ้ยได้แล้วค่ะ นี่นะ
โอ้ยได้แล้วค่ะ
โอเค ของน้องปื้มนะคะก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โอ้ยได้แล้วค่ะ
เหมือนกันเล
โอ้ยได้
ย หลุดอีกแล้วค่ะ
โอ้ยได้
เหมือนกันเลยแต่ของน้องปื้มอันนี้นะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มตรงพื้นนี้ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีรั้วตรงนี้ด้วยมีรั้วตรงนี้ด้วย
โอ้ย โอ้ ยได้แล้วค่ะ
เหมือนธรรมชาติ เนาะ
ไหนรถเปิดได้ไหมรถเปิดได้ไหม
ลิขสิทธิ์อุ้ยมีเขียนว่าลิขสิทธิ์ด้วยอ่ะของปื้มอ่ะ ลิขสิทธิ์ใช่ปะลิขสิทธิ์มาดูดิเนี่ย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 
วิซี
เนี่ยเนี่ย
วิซี
เค
เออ
ก็ข้อ ก็ต้อง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะ